สวัสดีค่ะทุกคนทั้งแรงนะคะแม่ตู่กันยังอยู่ร้านนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะคะมื้อนี้ก็วันเสาร์แม่ตู่ก็มีเรื่อง ระทึกที่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะว่า ตู้เย็นก็มีผีนะคะ แต่ว่าไฟก็เปิดเบิดล่ะ แม่ตู่ก็ฟังเสียงแม่ตู่ไปห้องน้ำมาเนาะ ก็ว่าเฮ้ยเป็นหยังเสียงตู้เย็นคือเป็นทรงนี้แม่ตู่ก็ย่างหาตอนแรกได้ยินแต่เสียงเด้ เอ้าเป็นหยังคือเป็นทรงนี้นึกว่าแต่มีผีตู้เย็นพอตู้เพิ่นบอกว่าผีตู้เย็น ผีตู้เย็นแน่ๆเลย เพราะว่าแม่ตู่ก็เชื่อเรื่องผีน่ะเนาะเวลาได้ยินเสียงหยังนิดๆหน่อยๆเราก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นผีก๊อกน้ำนะนี่มันเป็นผีกระทะนะ <laughs> มันเป็นแกล้งนะ อันนี้มันเป็นผีหม้อข้าวนะเพิ่นก็สิแกล้งว่าเนี่ยมันเป็นผี แล้วคราวนี้เนาะแม่ตู่ก็หาหาหาต้นกำเนิดเสียงว่ามันมาแตาไส เสียงมันมาแตาไส แม่ตู่ก็หาหาเนาะหาอีกที่นึงไปเจอต้นกำเนิดเสียงอยู่ในตู้เย็นในตู้แช่แข็งนะคะ ทุกคนเป็นเสียงเพลงนะคะ ก็ว่าเอ้าเป็นหยังมันมาแตาไสมันมาแตาไสแต่ว่าหาตู้เย็นหาคนคนคน ลูกค้าอันลืมมือถือแหมบ่แม่นลืมดอกเธอก็สิเฮ็ดเหี่ยลงไปในตู้เย็นนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่ามันก็สิมีกระเป๋าเนาะค่ะลูกค้าบางคนเพิ่นก็สิมีกระเป๋าเสื้อเพิ่นอาจสิใส่กระเป๋าเสื้อแล้วเพิ่นก็ไปเอื้อมหยิบ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะทุกคน มือถือเพิ่นตกลงไปในนั้น iPhone ค่ะ ทุกคน iPhone ตกลงไปในตู้เย็น หากันแม่ตู่ไปพ้อแม่ตู่ซักกะซิวอยู่ว่าซั่นอันเพิ่นอันว่า มันเป็นผีตู้เย็น มันเป็นผีตู้เย็น ตู้เย็นเตี่ยมึงจะออกเป็นเสียงเพลง <laughs> หากันแล้วก็ไสใยกันเนาะเพิ่นก็โทรเข้านะเออแปลกนะแม่ตู้อยู่ชั้นล่างน่ะ เพิ่นก็โทรเข้ามาได้น่ะ เสียงดนตรีจ้องแงงจ้องแงงจ้องแงง ก็ไปหากันมาเย็นเจี๊ยบเลยบัดน่ะโอ้ยเหมือนพอเห็นเราซักกะซิวขำกันสิล้มสิตาย ก็เลยพาเพิ่นไปเบิ่งวังหนึ่งนี่เธอซื้อสปริงโรลไปแม่นบ่ไอ้บ่แม่นวังหนึ่งวังหนึ่งโดนโดนเติบแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงเนาะจนว่าไอ้มือถือมันเย็นเจี๊ยบมาทุกคน เดี๋ยวแม่ตู่สิพาไปเบิ่งว่ามันจอดอยู่หม้องใดเนาะ เอ้า เป็นหยังบัดใดได้เพิ่นเอาใส่ถุงแหมเอาใส่ถุงเสื้ออันนี้นะถุงเสื้อหน้าอกเพิ่นนะ หรือมันสิ ก้มลงไปก็สิเหี่ยซั่นตั่วเนาะ ก็จั่งอันก็จ่ายเงินก็ไปแต่โดนแล้วนะแม่ตู้ก็นั่งกินข้าวอยู่เนาะเอ้าเสียงเพลงมาแต่ไสเสียงเพลงมาแต่ไสมันผีตู้เย็นผีตู้เย็นเพิ่นนี่ว่า <laughs> โอ้ตาย นี่เป็นเคสแรกเลยนะคะทุกคนเป็นเหตุการณ์แรกที่แม่ตู้เจอกับตัวเอง ว่าอันลูกค้าเฮ็ดมือถือตกลงไปในไอ้ตู้แช่แข็งน่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้พาไปเบิ่งปะ นี่จ้ะทุกคนเพิ่นมาซื้อไอ้แผ่นสปริงโรลพุ่นน่ะปอเปี๊ยะเหลืองๆแผ่นเหลืองๆทุกคนเหลืองๆเนาะเพิ่นก็เปิดตรงนี้ก็สิก้มลงไปเนาะก้มลงหยิบเนี่ย เปิดลงไปนี่ อันมือถือตกอยู่หม่องนี้แหม มือถือลาวแหม มือถือไอโฟนตกอยู่ อุ้ย แม่ตู้ก็อดขำบ่ได้ ซักกะซิวนะ <laughs> ลาวกลับมาลาวก็ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจเนาะว่า โอ้ย ฉันหาอันเจอแล้ว เพิ่นก็โทรเข้าโทรเข้าเนาะ มันยังคือเสียงดัง เสียงเพลง เสียงเพลง อืดอืดอืดอยู่แหม เนี่ยล่ะ เพิ่นก้มหยิบอันนี้นะ ก็อยู่นั่นอกเพิ่นล่ะทุกคน โอ้ ตาย ตาย <laughs> ลืมได้ลืมดี ก็เลยเป็นเรื่องที่ให้ได้เล่ากันนะทุกคน <laughs> มันก็สนุกดีเนาะ เฮานี่สนุกอยู่ แต่ว่าเพิ่นอันที่มือถือเพิ่นเสียน่ะ เพิ่นก็สิบ่สนุกนำเฮาอะนะ แต่ว่ามันอดขำบ่ได้นะทุกคน เอ้า เหตุการณ์แบบนี้ก็มีเนาะว่า อันลืมอันเฮ็ดมือถือเหี่ยไว้ในตู้แช่แข็งปะนะ อันทางนี้ก็ว่าแม่นผีตู้เย็น <laughs> ซ่างลาวเถาะ <laughs> ลาวป่วงพร้อมว่าเป็นผีตู้เย็น <laughs> โอ้ ทุกคนเอ้ย ขำซักกะซิว <laughs> เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปเบิ่งไอ้ของสวยๆ งามๆ นะคะ ต้นไม้ ดอกไม้ ดอกไหลเนาะ แม่ตู้ไปถ่ายมา เดี๋ยวไปเบิ่งท้ายคลิปจ้ะ